เวลาให้กินดีๆผัดบ่กินเด้ โอ้โหโอ้โห โอ้ยหัวเจ้าพังอีกแล้วโอ้ หัวเจ้าพังอีกแล้ว เอาไปฝากแม่ก่อนครับเอาไปฝากแม่เอาไปฝากแม่พ่อเปา ไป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 เข้าบ้านเข้าบ้าน เบาๆครับ เตะบอลเบาๆครับ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ นี่ก็มาอยู่กับเราช่อง พังหางดี Family นะคะ โอ้โหดู ทั้งคุณตาทั้งพ่อเป่าเฮ็ดจังใดสิเอา สร้างน้อยเข้าบ้านได้เพิ่นว่า ยังครับยังอีกยังไม่อยากเข้านะคะคือว่า ลูกช้างนี่ เพิ่นยังติดใจน้ำฝนอยู่ สร้างน้อยกับน้ำฝนเนาะก็คือลูกคนล่ะ เด็กน้อยกับน้ำฝนโอ้โหโอ้โหดูขาเกือบไหมล่ะ เกือบบ่เป็นจังได เป็นไงครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนนะครับ
มาพี่
เอ้ยเอ้ยจ้าเอ้ยใช่บ่ไปบ่ไปบ่ท่านอยากเข่านะคะ โอ้ ดูขัดขืนนะคะขัดขืนบ่ไปกันยังว่าบ่เข้าบ่เข้าอยู่เบิดมือแล้วมิ่งว่าโอ้โอ้โอ้หลบให้ทันนะพ่อเปานะ หลบผมให้ทันเด้อ โดนพ่อเปาแกล้งนะคะเอาเลยจัดการเลยพ่อเปา เป็นลูกช้างที่หางยาวมากเลยนะคะมิ่งนี่หางยาวได้แม่ค่ะ รูปร่างเพิ่นกะ ได้ทั้งแม่ สูงใหญ่นะคะ ตุตะตุ่มตุย โอ้ใส่เกียร์ถอยนะคะถอยตั้งหลักสู่กับพ่อเป๋าจักหน่อยกันนะว่าซ่าน โอ้ บ่เอาได้นั่นพ่อเปาใช้ เอาวิตามินซีนะคะวิตามินซีมาหลอกล่อว่าจะไข่เข้าบ้าน โอ้เสียใจครับเสียใจอะเล่นก่อนเด้อครับเด้อ ขอลาเล่นก่อนเด้อพ่อ อย่าเฝ้าปานนั่น ผมกำลังสนุกครับผมกำลังมีความสุขครับผม ฝนตกเบิดมืออะไรอยู่แต่ในบ้านเบิดมือแล้วก็ขอออกมาเล่นแน่ เห็นแตะวากระไดเนาะหมิ่งเนาะ อ่ะ บ่ไปครับบ่ไปเล่นน้ำฝนซื่อๆครับ เสยตุ๋ยอย่าเอื้อนอย่าเอื้อน เล่นน้ำฝนก่อนยังสนใจน้ำฝนอยู่ไง ไปไหมไปไหม ตามถาดไอ้กล้วยบ่นี่ ตามกะละมังกล้วยบ่ เล่นก้อนครับเล่นก้อนครับผม ปิดกระปิดไปว่ามิ่งว่า โอ้โหรีบเลยพูดน่ะพูดน่ะดูพ่อเป่าแกล้งนะคะจะปิดประตูบ้านนั่นนั่นเปิดทำแม่เปิดเปิดเปิดเขาก็ได้ครับ โอ้โห เขาก็ได้ครับผม โอ้โห อันนี้บ่แม่นหยังเด้ค่ะ เข้าไปนี่ เข้าไปกินกล้วยก้อนบนวะ เดี๋ยวผมจะออกมาป่วนอีกรอบนะครับตอนนี้ก็ขอเข้าไปกินกล้วยก่อนมันอดใจไม่ไหวพ่อเปาถือกล้วยมายั่วนะ ไปล้างโตไปล้างโต ไปแล้วไปแล้ว โอ้ เล่นทิปนะคะนี่ อ่างน้ำพ่อเปาเปิดน้ำใส่นิดเดียวค่ะ เปิดน้ำใส่นิดเดียวนะคะ ว่าน เพิ่นว่าแตะฝนสิตกแห้งว่าถ้าเอาน้ำฝนว่าซานฝนกระตกเพราะรำคาญดีๆนี่ล่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อครับเด้อ อย่าเฝ้าเด้อครับเด้อ กำลังมวน โอ้โห อ้าว แล้วไปแล้วพ่อเปาปิดประตูละ ปิดประตูตีแมวมาเมนเด้อครับ สร้างคักๆด้วยนี่ เอาตามตามตาม ตามครับตาม เปิด ปาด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  ยึงหยังนี่ ยึงกล้วยแน่ๆเลยมิ่งกินกล้วยเบิดมือกินมันแก้ว สงสัยจะแบบ เสียงเพิ่นผายลม โอ้อันใดก็บ่ได้มิ่งวะ ตกลงสิให้ไปทางใดนี่ อันนั้นก็ว่าแฮ่ อันนั้นก็แฮ่ มีแต่แห่ไว้กับแห่ไว้เนาะมิ่งเนาะ เวลาให้กินดีๆผัดบ่กินเด้ โอ้โหโอ้โห มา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 โอ้ยหัวเจ้าพังอีกแล้ว หัวเจ้าพังอีกแล้ว เฮ้อ
อ้วน
จักหยังเนาะ
ในพื้นที่เยียวยาครับเรียนไม่ได้
ขอกินกล้วยก่อนครับ กล้วยไข่ หน่วยหน่อยแห้งหน่อยแห้งแสบแห้งหวานเด้อเพิ่นว่า ถ้าหน่วยใหญ่มันบ่แสบมันเป็นสมๆอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะคะ <laughs> หน่วยหน่อยมันหวานนะ
เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ออกกำลังกายบ่ท่านพ่อ
ทุกวันครับ
ขอ ออกอีกจักหน่อยก่อน
ก็ตายทุกวันด้วย
ไปแล้วสิไปเล่นหญ้าย่องหญ้าแล้วเจ้าหูจักติ เห็นบ่บุญ แบบตั้งหน้าตั้งตาทีรี่ทีรี่เข้าไปได้หูว่า หญ้าอยู่บ่องใด เอาไปฝากแม่ก่อนครับเอาไปฝากแม่เอาไปฝากแม่พ่อเปา
ใช่ครับ นี่มีแหล่งที่ว่า
ไปไปพ่อเอิ้นเข้าบ้านไปบัดนี้
ไม่ยึดถูกต้องนะครับผมต้องพกแม่วันก็อย่าลืมเด้อ
พอได้ละพอได้ละ จะไปไหม
แม่วันสเปรย์นะแม่วัน สเปรย์ปากกาเดี๋ยวเรายืมอย่าลืมซื้ออะไรกินด้วย
เออ วนวนเวียนเวียนอยู่นี่ล่ะ
ต้องเยอะแน่ๆครับผมว่า
พอได้แล้วมั้ง
มีกล้วยเลย12
พอได้แล้วพอได้แล้ว <laughs>
อ้อยครับอ้อยครับผม
ตอนนี้ พ่ออ้วนสับสนละค่ะ สมองเบลอ
ไปเข้าบ้าน
เข้าบ้านได้แล้วเอาไปพ่อเปา
เปียกเบิดเลยนี่
เปียกเบิดแล้วพ่อเปาว่า ไก่สิใจให้สร้างน้อยแล้ว จักว่าเพิ่นสิไปทางใดแล้วก็ย่างสำรวจอ้อมบ้านอยู่นี่ล่ะลอยคนย่างตามเนาะ
อ้วนไปไป
ถอยถอย ถอยบ่เอา มาเสยตุ๋ยแถบัดนี้ หึ ขอยืมเหรียญกันได้เฮียเด้อ นี่เป็นบอลของลูกบอลโอ้ อาลาเล่นกันเด้ออาลาเล่นจะเข้ากันเด้อลูกพี่ พี่ดาวครับ โอ้นิ่งมากเลยมิ่งสงสัยแบบ ง่วง หูอยู่ว่าง่วง ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน บ่เข้าไปได้แล้วลูกไปได้แล้ว กุกไข่แล้วค่ะกุกไข่ก่อนเบิ่นว่า อย่าบอกว่าจะรับอยู่นี่เด้อ เขาไปนอนในบ้านดีๆไป เข้าไปนอนในบ้านดีๆไปพี่วิ่งไป โอ้ยเนาะ คือคักเลยคือแหนมตุ่มนี่ <laughs> ไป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 เข้าบ้านเข้าบ้าน เบาๆครับ เตะบอลเบาๆครับ
โอ้ยขอป้าแล้วขอป้าแล้ว ไปนะพูดไปนะพูด
บ่คึกดอกเพราะว่าง่วงแล้วไง หูโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้วครับ ไปแล้ว นั่น ไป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 เข้าบ้านเข้าบ้าน ขอกกไข่ก่อนครับผม อย่าสว่ามาหลับอยู่นี่เถอะเด้อ
เอาเยอะเราเยอะเรา
เพิ่นได้เล่นน้ำฝนสันแล้วถือกน้ำฝนแน่ เย็นสบายครับ มิ่งชอบแบบนี้นะครับผม แต่แบบว่าถ้าให้ อาบน้ำฉีดน้ำน้ำใสยางให้นี่บ่เอาบ่เอา โอ้โหโอ้โหตีเจ้าของแล้วบัดนี้ อือ อือ หือเจ็บบ่บัดนี้เจ็บไหมเจ็บไหม บ้า ยังอีก บ่ล่ะเบิ่งท่าเพิ่น ไปไปพอได้แล้วพอได้แล้วเข้าบ้านเลยครับ โอ้โห บอกว่าอย่าเว้าอย่าเว้าความสุขของอาลาได้นี่ ความสุขของมิ่งได้นี่มูจักติ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของน้องมิ่งนะคะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสม ก็ขออภัยด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ